ก็ขอสวัสดีเพื่อนๆชาวกูเนอร์สทุกๆท่านเลยนะครับผมวันนี้พบกับ Ohm GooNer อีกแล้วนะครับผมวันนี้เรามาสรุปข่าวรอบวันนะครับของวันที่ ยี่สิบสาม นะครับเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับผมว่ามีความเคลื่อนไหวของอาร์เซนอลยังไงกันบ้างนะครับผม มาดูข่าวแรกนะครับของอาร์เซนอลเกี่ยวกับราฟินญานะครับผม ก็ต้องบอกว่าแฟนๆนี่ไม่ค่อยชอบใจสักเท่าไหร่นะครับ ติดเทรนด์ทวิตกันเลยทีเดียวนะครับเมื่อแฟนปืนเห็นราคาค่าตัวของราฟินญาที่ หกสิบห้า ล้านปอนด์ แฟนปืนหลายคนเชียร์ให้เอดูนะครับเปลี่ยนเป้าหมายลองยื่นข้อเสนอซื้อตัวเชสนาบี้นะครับซึ่งคาดว่ามีค่าตัวถูกกว่าเกือบครึ่งที่ สามสิบห้า ล้านปอนด์นะครับแฟนๆปืนเห็นด้วยกับแฟนบอลต่างประเทศกันหรือไม่นะครับผมลองคอมเมนต์กันด้านล่างคลิปได้เลยนะครับผม ก็ต้องว่าเชสนาบี้ค่าตัวถูกก็จริงนะครับแต่เขาต้องการค่าเหนื่อยที่ค่อนข้างแพงเลยนะครับสำหรับในตัวของเชสนาบี้นะครับผมต้องรอดูเลยครับว่าแฟนปืนออกมาให้ความคิดเห็นแบบนี้แล้ว อาร์เซนอลจะยังไงนะครับ ส่วนมาลง detail ของรายนี้กันบ้างนะครับผมกาเบรียล เฆซุสนะครับ แกรี่ เจคอบนะครับนักข่าวจาก ซี บี เอส Sport นะครับรายงานข่าวว่าแหล่งข่าวของเขาบอกว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้และอาร์เซนอลได้ตกลงทางวาจาเรื่องค่าตัวของกาเบรียล เฆซุสกันได้แล้วนะครับทางซิตี้ต้องการค่าตัวเบื้องต้น สี่สิบห้า ล้านปอนด์ บางทีอาจจะเพิ่ม add-on อีกเล็กน้อยนะครับคาดว่าอีก เจ็ดถึงแปด วันทุกอย่างจะเสร็จสมบูรณ์ส่วนค่าเหนื่อยกองหน้าทีมชาติบราซิลนะครับจะรับค่าเหนื่อยที่ สองแสนสองหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์ นอกจากนี้นะครับเขายังบอกว่าอาร์เซนอลยังพยายามอย่างมากเพื่อจบดีลของยูริ เตเลมานส์นะครับ ที่เหลือสัญญาอีกแค่ปีเดียวและได้มีการตกลงเงื่อนไขส่วนตัวกับนักเตะได้แล้วอาร์เซนอลต้องการที่จะจ่ายค่าตัวนักเตะเพียง ยี่สิบห้า ล้านปอนด์เท่านั้นนะครับแต่เลสเตอร์ซิตี้ต้องการ สามสิบถึงสามสิบสอง ล้านปอนด์บวก add-on ซึ่งก็ยังต้องหาทางประนีประนอมในการทำข้อตกลงร่วมกันนะครับผมก็ต้องว่าเตริมันส์ก็ต้อง ลุ้นกันยาวไปหน่อยนะครับผมส่วนกาเบรียล เฆซุสนะครับ โอ้โหค่าเหนื่อยที่รายงานออกมานี่ค่อนข้างแพงค่อนข้างสูงเลยนะครับสูงสุดของอาร์เซนอลเลยด้วยซ้ำนะครับถ้าได้ที่ สองแสนสองหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์เนี่ย ก็ต้องรอดูกันเลยครับว่า เจ็ดถึงสิบ วันนะทุกอย่างจะเสร็จสมบูรณ์อย่างที่แกรี่ แจคอบรายงานหรือเปล่านะครับสำหรับ สำหรับดีลของทางด้านกาเบรียล เฆซุสนะครับต้องลุ้นกันครับผมสำหรับเด็กปืนอย่างเรา ส่วนทางด้านของนาบิล จิลิสนะครับผมนักข่าวจากเลกิฟนะครับออกมาเปิดเผยว่ากาเบรียล เฆซุสจะได้รับค่าเหนื่อย สิบหก ล้านยูโรต่อปีนะครับแต่เขาจะได้เพิ่มขึ้นเป็น สิบเจ็ด ล้านยูโรต่อปีถ้าหากอาร์เซนอลสามารถผ่านเข้าไปเล่น ยูเอฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกได้สำเร็จนะครับ ส่วนโกลบาซิลนะครับอาร์เซนอลยังคงเดินหน้าเต็มที่ในการจบดีลคว้าตัวกาเบรียล เฆซุสมาเสริมทัพให้สำเร็จซึ่งการเจรจาก็คืบหน้าไปมากๆแล้วและมีแรงกดดันจากมิเกล อาร์เตต้าที่ต้องการให้ดีลนี้จบให้เร็วที่สุดนะครับผม บรรดาสามแข้งเพื่อนซี้ของกาเบรียล เฆซุสนะครับต่างพากันกดติดตาม ไอ จี ของอาร์เซนอลแล้วนะครับท่ามกลางกระแสข่าวว่ากองหน้าวัย ยี่สิบห้า ปีกำลังจะย้ายจากแมนเชสเตอร์ซิตี้มาล่าตะข่ายให้กับอาร์เซนอลในฤดูกาลหน้านั่นเองนะครับผมก็ต้องว่าเพื่อนของเฆซุสนี่ตามมากด ไอ จี กันแล้วนะครับของอาร์เซนอลน่าจะบ่งบอกอะไรได้หลายๆอย่างเหมือนกันนะครับสำหรับของดีลของกาเบรียล เฆซุสนะครับผมลุ้นกันต่อไปครับ มาดูความเคลื่อนไหวของราฟินญากันบ้างนะครับผมเดวิดออนสตีนนะครับและเจมส์แม็กนิโคลัสครับสองนักข่าวสายอาร์เซนอลจาก The Athletic นะครับได้ออกมาคุยผ่านทางพอดแคสต์นะครับเกี่ยวกับการเสริมทัพของอาร์เซนอลโดยมีหลายประเด็นที่น่าสนใจเลยนะครับออนสตีนนะครับบอกว่าลีดยูไนเต็ดนะครับปฏิเสธข้อเสนอแรกของอาร์เซนอลไปแล้วแต่พวกเขายังแสดงความสนใจอย่างจริงจังอยู่เราทราบกันดีถึงความสัมพันธ์ระหว่างเดโก้เอเย่นต์ส่วนตัวของราฟินญาและเอดูผอ.เทคนิคของอาร์เซนอลและเราก็ได้ยินมาว่าเขาเป็นนักเตะที่มิเกลอาร์เตต้าชอบมากๆครับออนสตีนนะครับยังเชื่อมโยงไปอีกสองดีลเสริมทัพโดยระบุว่าริซันโดมาติเนสกองหลังของ อาร์ เอ็กซ์ ทางอาร์เซนอลให้ความสนใจอย่างจริงจังมากๆเราต้องรอดูว่ามันจะพัฒนาไปแบบไหนแต่มีการแข่งขันกับทีมอื่นด้วยส่วนการได้ตัวติลิมันส์อาจขึ้นอยู่กับการปล่อยนักเตะบางคนออกไปจากทีม น่าจะเป็นกรานิตชาก้าหรือเปล่าครับตำแหน่งเดียวกันนะครับผมต้องรอดูนะครับที่ออนสตีนสื่อนั้นหมายความว่าใครนะครับผม ส่วนในรายของราฟินญาเนี่ย ผมว่าถ้าแพงไปถึง หกสิบห้าถึงเจ็ดสิบห้า ล้านปอนด์เนี่ยผมว่าอาร์เซนอลกลับไปสนใจกักโปน่าจะดีกว่านะครับแฟนปืนคิดเห็นอย่างไรกับราคาของราฟินญานะครับผมมองว่าถ้าจะเอาราฟินญาเนี่ยตำแหน่งเนี้ยคนอื่นน่าสนใจกว่านะครับใน สำหรับราคานี้นะครับผมแอนโทนีของ อาร์ เอ็กซ์ ก็น่าสนใจครับ โคดี้กักโปด้วยนะครับผมว่า ถ้าราคาขนาดนี้กลับไปเอาตัวพวกนั้นดีกว่านะครับผมต้องรอดูกันเลยครับว่าอาร์เซนอลจะยังสนใจราฟินญายาวๆหรือเปล่านะครับ Daily Express นะครับรายงานข่าวว่าแมตต์เทอร์เนอร์ผู้รักษาประตูทีมชาติสหรัฐอเมริกานะครับได้เข้ามาตรวจร่างกายกับอาร์เซนอลแล้วเมื่อวันพุธที่ผ่านมานะครับผม ก็ต้องบอกว่าตัวนี้นะครับมี คลิปคลิปหนึ่งนะครับหลุดออกมา ในเกมเกมหนึ่งนะครับที่เขาเล่นจบไปแล้วนะครับมีแฟนบอลมาขอลายเซ็นนะครับและมีแฟนบอลที่ใส่เสื้อสเปอร์มาครับมาขอลายเซ็น แมตต์เทเนอร์นี่ต้องบอกว่าปฏิเสธการ ให้ลายเซ็นครับแฟนบอลสเปอร์นะครับก็ได้แฟนบอลได้ใจแฟนบอลอาร์เซนอลไปเต็มๆเหมือนกันนะครับ <laughs> ต้องบอกว่า อยู่เป็นจริงๆครับแมตต์เทเนอร์ once a Gooner always a Gooner อะไรครับแบบนี้ จิอาลุยกา ดิมาซิโอนะครับ รายงานว่าเวโรนาทีมจากซีเรียอาอิตาลีนะครับสนใจฟาโบมารีนะครับเซนเตอร์แบ็กชาวสเปนิชของอาร์เซนอลนะครับผมก็ต้องบอกว่าก็ต้องมีข่าวออกแบบนี้บ้างนะครับเพราะว่าอาร์เซนอลต้องการ ลิซันโดมาติเนสด้วยนะครับแบ็ก เล่นเซนเตอร์ฮาล์ฟฝั่งซ้ายเหมือนกันปาโบมารีก็ต้องมองหา ทางด้านของสโมสรใหม่บ้างเลยครับตอนนี้เวโรนาก็ให้ความสนใจเขาอยู่นะครับมาดูว่าความเคลื่อนไหวในดีลนี้นะครับจะเคลื่อนไหว คืบหน้าไปขนาดไหนสำหรับปาโบมารีกับเวโรนาเลยครับผม ส่วนเจ้าหนูคนนี้นะครับ Official เรียบร้อยนะครับอาร์เซนอลปล่อยตัวแทริส จอห์นจูสนะครับผมกองหน้าดาวรุ่งของทีมไปให้กับสโมสรอิปสวิชทาวน์นะครับยืมตัวไปใช้งานนับเป็นแข้งดาวรุ่งรายที่สามนะครับที่ทีมปล่อยออกไปในตลาดรอบนี้ต่อจากโอมาเรกิกและแฮร์รี่คลาร์กนะครับผมขอให้ทำผลงานให้ดีๆนะครับและกลับมาช่วยอาร์เซนอลได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับแทริส จอห์นจูสนะครับผม ก็มาดูข่าวผู้เล่นในทีมกันบ้างนะครับฟุตบอลลอนดอนครับรายงานว่าซัมบี้โลคองกามิดฟิลด์ดาวรุ่งชาวเบลเยียมนะครับวัย ยี่สิบสอง ปีของอาร์เซนอลขอปักหลักอยู่สู้เพื่อตำแหน่งในทีมต่อไปนะครับและปฏิเสธที่จะย้ายออกไปเก็บเกี่ยวประสบการณ์ด้วยสัญญายืมตัวในช่วงซัมเมอร์นี้ท่ามกลางข่าวลือว่าสโมสรเบิร์นลี่นะครับอยากได้ตัวเขาไปร่วมทีมด้วยสัญญายืมตัว แซมบี้โลคองกานะครับผมก็ต้องบอกว่าอยากจะอยู่สู้เพื่อตำแหน่งตัวจริงนะครับใน กองกลางของอาร์เซนอลนะครับก็ต้องรอดูเลยครับขอให้ทำผลงานได้ดีๆนะครับเพื่อที่จะแย่งชิงตำแหน่ง ทางด้านของโทมัสปาเต้โทมัสปาเต้ <laughs> จะบอกว่าโทมัสเอลเนนี่โมฮัมเหม็ดเอลเนนี่นะครับผมนั่นแหละครับก็ต้องว่าต้องแย่งกับรุ่นพี่กันต่อไปเลยครับสำหรับซัมบี้โลคองกาถ้าเลือกที่จะอยู่กับทีมต่อนะครับ ก็มีเกร็ดเล็กๆมาฝากนะครับผมถ้าสมมติว่าอาร์เซนอลนะครับสามารถที่จะดึงตัวราฟินญาและกาเบรียลเคซุสมาได้ในซัมเมอร์นี้นะครับอาร์เซนอลจะมี front three นะครับในรูปแบบของทางด้าน สามประสานแนวรุกทีมชาติอังกฤษนะครับก็จะมีบูกาโยซาก้านะครับเอดี้เอ็นกิเจียแล้วก็เอมิลสมิธโรนะครับส่วนอีก front three อีก ชาติหนึ่งก็จะเป็น สัญชาติบราซิลนะครับราฟินญากาเบรียลเคซุสและกาเบรียลมาติเนลลี่นั่นเองครับโอ้โหต้องบอกว่า จะมี front three ถึงสองชุดนะครับที่เป็นสองสัญชาตินะครับผมก็ต้องมาดูกันว่าถ้าได้ตัวมันจริงๆก็น่าสนใจเลยทีเดียวนะครับก็ส่วน คลิปรวบรวมข่าวอาร์เซนอลในวันนี้นะครับก็ จบไปยังเท่านี้เลยครับผมก็มีข่าวที่มาฝากแฟนๆอาร์เซนอลเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็คอมเมนต์ให้กำลังใจกันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ